สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ครูจะพาทุกคนนะคะมาดาวน์โหลดกระเป๋านะคะ TronPro กันนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการทำแพลตฟอร์ม OX.CASH กันนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะ แต่ว่าแนะนำนะคะทุกคนให้เป็นนะคะ ให้เป็นเอ่อ Android จะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกตระกูล iOS เนี่ยมันจะเด้งออกเนาะนะคะอ่ะทีนี้นะคะให้เรานะพิมพ์คำนี้เลยนะคะ TronLink Pro นะคะเพื่อนๆเนาะเห็นไหมคะอาจจะได้ตาแบบนี้นะ แล้วเรากดติดตั้งเลยนะคะ กดติดตั้งเลยนะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะ ถ้า iOS อาจจะดาวน์โหลดได้อยู่นะคะ TronLink แต่ว่าเวลาที่เราสมัคร โอ เอ็กซ์ เอ่อ OX.CASH เนี่ยอาจจะเด้งออกนะคะ แต่กระเป๋าอะ iOS ก็ดาวน์ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้เนาะอ่ะเห็นไหมคะ เข้ามาแบบนี้แล้วเรากดเปิดเลยนะคะเพื่อนๆนะ กดเปิดนะคะ อ่ะรอสักครู่หนึ่งทีนี้นะคะ หน้าตาสวยงามมากเลยเนาะน่าน่าเล่นมากเลยนะคะ กระเป๋านี้ ทีนี้นะคะมันจะมีสองนะคะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะมันจะมีนะคะสองนะคะ มีสองจุดให้เราดูนะคะ ก็คือนะคะคำว่า create wallet นะคะกับ import wallet ถ้า create wallet ตรงนี้นะคะก็คือสร้างกระเป๋าใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น import ก็คือถ้าเรามีกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ มี สิบสอง วลีก็เอามาใส่ตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้ครูจะสร้างกระเป๋าใหม่นะ ครูกด create wallet นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ระบบนะคะก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆสไลด์ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ สไลด์ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงล่างสุดเห็นไหมคะนะแล้วแถบตรงนี้ก็จะเป็นสีมืดนะคะ I agree ก็คือยอมรับไหมกดยอมรับเลยค่ะ เสร็จแล้วตั้งชื่อกระเป๋านะคะ คลิกตรงนี้ ชื่อกระเป๋าจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะอ่าลองดูเนาะอ่าครูตั้งชื่อนะคะเป็นอ่าครูพี่อ้อยนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ากระเป๋านี้เป็นเฉพาะของเราเนาะ เสร็จแล้วนะคะเขาจะให้เราใส่ password นะคะ ตรงนี้เนาะ บริเวณนี้นะคะอ่ะเรากดตรงนี้เลยนะ ใส่ password password ก็นะคะ ให้เราตั้งเป็นตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวใหญ่นะคะ สักสี่ตัวนะคะ ตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็ตามด้วยตัวเล็กนะคะ แล้วก็ใส่เป็นอักขระอักษรพิเศษ อย่างเช่น sharp นะคะ หรือว่าดอลลาร์อะไรอย่างนี้ หรือ slash อะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะครูจะตั้งให้ดูเนาะครูจะเอาเป็นนี้แล้วกันนะคะ เป็นชื่อนะคะอ่ะกรนะคะ กร K นะคะ ก็เป็นตัวใหญ่ แล้วก็เป็นตัวเล็ก O R N กรนะคะ แล้วก็ครูจะใส่เป็น sharp นะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งแบบครูก็ได้นะอ่ะครูใส่เป็น sharp เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะคะ ให้มันครบแปดอักขระนะคะ อ่าตัวเลขก็จะเป็นนะคะแปด เก้า เจ็ด เก้าอ่ะแบบนี้ค่ะนะเดี๋ยวครูจะกดลูกศรตรงนี้ลงเพื่อให้ดูหน้าจอเต็มนะคะ เป็นไงคะ ถ้าเผื่อเราตั้งนะคะ ได้ถูกต้องนะตามที่เขาตั้งเงื่อนไขไว้ มีตัวใหญ่ นะคะ อ่ามีอักษรตัวใหญ่นะคะ มีอักษรตัวเล็กแล้วก็มีตัวเลข แล้วก็มีนะคะ อ่าสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะอย่างน้อย แปด ตัวนะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ เครื่องหมายถูกทั้งหมดนะ ถ้าครบนะก็ผ่าน ถ้าไม่ครบเราก็ต้องมาแก้ตรง password ตรงนี้ใหม่นะคะอ่ะตัวนี้ผ่านแล้วนะคะ เราก็จะไปนะคะอ่ะไปกดนะคะ เขาจะให้เราใส่ password ซ้ำนะคะอ่ะครูก็ใส่ K O R N นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า test นะคะ ทดลองเนาะ นะคะ แล้วก็ sharp โอเค เรียบร้อยละ แล้วกด create wallet เลยนะคะ กด create wallet โอเค นะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะ มาถึงหน้านี้แล้วนะ ให้เพื่อนๆนะคะ อ่า wallet เขาบอกว่าเราสามารถสร้างกระเป๋าได้แล้ว แล้วก็ให้เรา backup นะคะ สิบสอง วลีด้วย กระเป๋าดิจิตอลเนี่ยจะต้องมีนะคะอักขระ สิบสอง วลี ซึ่งสำคัญมาก เพื่อนๆต้องจดไว้ หรือไม่ก็ต้องใช้กล้องถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปไว้ห้ามหายเด็ดขาด เพราะว่านะเผื่อเราจะย้ายกระเป๋าไปอยู่อีกเครื่องนึงนะคะอ่าหรือว่าไปอยู่หลายเครื่องนะ ถ้าเรามี สิบสอง วลีอ่ะเราสามารถเอาไปได้เลยนะคะะกด backup now นะคะ ทำตามครูไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครทำเนาะอ่ะกดนะคะ ทีนี้กด backup อีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วมาที่หน้านี้ให้เพื่อนๆนะคะอ่าไปกดที่ view นะคะ mnemonic นะ ตรงนี้จะมี สิบสอง วลีซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ คลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะก็จะมีขึ้นมานะ ทีนี้เพื่อนๆสามารถจดไว้นะคะ จด สิบสอง วลีไว้หรือว่านะคะ หรือไม่ก็นะคะ ถ่ายรูปไว้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวครูพี่อ้อยจะขออนุญาตถ่ายรูปเอาแล้วกันนะคะ จะได้เร็วเนาะอ่ะเดี๋ยวครูถ่ายรูปไว้ นะคะ แต่จริงๆอ่ะเราเรานะคะ ให้เราอ่ะจดไว้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปแล้วจดไว้ เพราะว่าตัวนี้เป็นกระเป๋าดิจิตอลที่เราอ่ะสามารถมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะอ่ะทีนี้นะคะ เมื่อเราถ่ายรูปไว้แล้วนะครูพี่อ้อยถ่ายไว้ละนะคะ ก็จะมีนะคะ สิบสอง วลีอยู่ในนี้เรียบร้อยอีกเครื่องหนึ่งนะนะครูก็จะกด already backup นะคะ แถบสีสีสีดำเนี่ยนะคะ คลิกไปแล้วทีนี้เห็นไหมคะอ่าถ้ามาที่หน้านี้เนี่ยเขาจะให้เรานะคะอ่า ใส่นะคะ อ่าไม่ใช่ใส่สิจับคู่นะคะ ตัวเลข สิบสอง นะคะ อักษรที่ สิบสอง เป็นคำอะไรนะคะ เพื่อนๆก็มาดูจากตรงนี้ข้างล่างนะอ่าเราก็มาดูที่โทรศัพท์อีกเครื่องนะ สิบสองคำที่ สิบสอง แล้วก็อยู่ในตำแหน่งล่างนะคะตำแหน่งล่างนะ เพื่อนๆดูนะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นอ่า เป็นตำแหน่งของตัวอักษรแต่ละตัว แล้วก็ในเครื่องเราเนี่ยตำแหน่งอักษรนะคะ สิบสอง ของครูก็คืออะมังใช่ไหม อะมังนะคะ ครูก็มากดที่ตรงนี้ นะแล้วก็กด next step ทีนี้อักษรตัวที่ แปด นะคะ คือตัวเลขอะไรไอ้คำว่าอะไรอ่ะก็มาดูนะคำที่ แปด จะอยู่คำว่า room ใช่ไหมอ่ะครูก็กดคำว่า room ถ้าถูกนะคะ มันก็จะขึ้น next step แล้วก็กดไป อ่ะคำที่ สิบ อะไรนะคะ ก็มาดูนะคะคำที่ สิบ ของครูนะคะ อยู่ตำแหน่ง noise นะคะ ตรงกันเลยใช่ไหมมันอยู่มุมล่าง อยู่มุมล่างซ้ายนะคะ อันนี้ก็อยู่มุมล่างซ้าย ก็กดนะคะคำว่า noise กด done นะคะ โอเคนะคะ บางทีเราไม่ต้องใส่นะคะ ให้มันครบนะ มันก็เด้งมาที่ตรงนี้เลยนะคะ มาที่หน้าของอ่า TronLink นะคะ TronLink Pro นะคะอ่ะทีนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่step ของการที่ต่อไปเราจะซื้อเหรียญนะเหรียญ Tron หรือว่าเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะคะ เพื่อที่จะนะให้เหรียญเนี่ยเข้ามาอยู่ในหน้านี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีการซื้อแก๊สนะคะ แล้วก็จะมีการสมัครนะคะแพ็กเกจต่างๆนะซึ่งขั้นขั้นเริ่มต้นนะคะในการในการซื้อเหรียญน่ะจะอยู่ที่ประมาณนะคะสองร้อยเหรียญนะเดี๋ยวก็ใครที่จะซื้อก็เดี๋ยวนะคะดูรายละเอียดในกลุ่มไลน์นะคะ อันนี้เอาเบื้องต้นก่อนให้เราสร้างกระเป๋าไว้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะมีคลิปในการแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปทำดูนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเข้ากลุ่มนะของครูได้เลยนะคะนะมีกลุ่มสอนงานนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ